โตโยต้า แลนด์ครุยเซอร์ ปี 2026 เป็นการตีความใหม่อย่างกล้าหาญของรถ SUV ออฟโรดระดับตำนานที่ได้รับความเคารพที่สุดในประวัติศาสตร์ยานยนต์ โดยผสานความสามารถในการลุยทางวิบากอันแข็งแกร่งเข้ากับระบบไฮบริดที่มีประสิทธิภาพและเทคโนโลยีร่วมสมัย การมาถึงของรุ่นนี้ถือเป็นวิวัฒนาการครั้งใหม่ในตระกูลแลนด์ครุยเซอร์ที่มุ่งเน้นทั้งสมรรถนะทางวิศวกรรมขั้นสูงและการเคารพต่อรากเหง้าดั้งเดิม ตามคำประกาศของโตโยต้าสหรัฐอเมริกา แลนด์ครุยเซอร์ ปี 2026 ตั้งใจ สร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหรา ภายใต้โครงสร้างหลัก Land Cruiser 2026 ใช้แพลตฟอร์ม TNGA-F ซึ่งเป็นโครงสร้างตัวถังบนเฟรมระดับโลกที่ใช้ร่วมกับรถกระบะและ SUV ขนาดใหญ่ของโตโยต้า เฟรมแบบกล่องที่มีความแข็งแรงสูงนี้มอบความทนทานและพร้อมลุยทุกเส้นทาง รวมถึงช่วยปรับปรุงความสบายในการขับขี่บนถนนทั่วไปเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ระบบขับเคลื่อนของรถรุ่นนี้ใช้ขุมพลังไฮบริด iForce Max ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบขนาด 2.4 ลิตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าและเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะให้กำลังรวม 326 แรงม้าและแรงบิด 465 ปอนด์ฟุต เครื่องยนต์นี้มอบแรงบิดต้นที่ทรงพลัง เหมาะกับการขับขี่ออฟโรด และยังมีประสิทธิภาพเชื้อเพลิงดีกว่ารุ่นเก่าที่ใช้เครื่อง V8 โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 10.1 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือราว 28 ไมล์ต่อแกลลอนในระบบผสมทั้งหมดมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time พร้อมดิฟล็อกกลางและดิฟล็อกหลัง ซึ่งเป็นจุดเด่นของรถออฟโรดระดับจริงจัง สมรรถนะเชิงตัวเลขแสดงถึงความพร้อมในทุกด้าน โดยสามารถลากจูงได้สูงสุด 6,000 ปอนด์หรือประมาณ 2,722 กิโลกรัมสำหรับการขับขี่ออฟโรดรุ่นนี้ติดตั้งระบบ Multi Terrain Select ที่ปรับโหมดได้ตามพื้นผิวเช่นโคลนทรายและดินรวมถึงระบบ CRAWL Control ที่ควบคุมความเร็วต่ำอัตโนมัติ ระบบช่วยลงทางลาดชันและในรุ่นสูงสุดยังมีระบบ Stabilizer Disconnect Mechanism SDM ที่สามารถแยกคันทรงกันโคลงหน้าเพื่อเพิ่มการยืดหยุ่นของช่วงล่างในเส้นทางวิบากหนัก ดีไซน์ภายนอกของ Land Cruiser ปี 2026 ได้รับแรงบันดาลใจจากอดีตแต่ผสมผสานสัดส่วนและรายละเอียดให้เข้ากับยุคใหม่ รุ่นพื้นฐาน 1958 มีไฟหน้าเลดทรงกลมแบบย้อนยุคพร้อมกระจังหน้าที่สลักคำว่า TOYOTA ในสไตล์คลาสสิกขณะที่รุ่น Land Cruiser จะใช้ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมและตกแต่งหรูหรามากขึ้น ตัวถังมีความยาวประมาณ 4,990 มิลลิเมตร กว้าง 1,940 มิลลิเมตร และสูง 1,926 มิลลิเมตร ระยะความสูงจากพื้น 205 มิลลิเมตร มุมเผชิญหน้าประมาณ 31 องศาในรุ่น 1958 และ 32 องศาในรุ่นสูงสุด ภายในห้องโดยสารสะท้อนถึง 2 บุคลิกของ Land Cruiser ทั้งความหรูหราและความแข็งแกร่งสำหรับการผจญภัย ฟังก์ชันมาตรฐานและอุปกรณ์เสริมประกอบด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 8 นิ้วหรือ 12.3 นิ้วตามรุ่นย่อย มาตรวัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายช่อง USB-C ห่อลายจุดที่ชาร์จไร้สาย และอินเวอร์เตอร์กำลังสูง 2,400 วัตต์ในห้องเก็บสัมภาระซึ่งเหมาะสำหรับนักเดินทางแนวแคมปิ้ง ห้องโดยสารรองรับผู้โดยสารได้ 5 ที่นั่งพร้อมฟีเจอร์ความสะดวกสบายในรุ่นสูงสุด เช่นเบาะหน้าแบบปรับอุณหภูมิร้อนเย็น เบาะหลังเอนปรับได้หนังแท้หรือวัสดุโซฟเทคเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนเบาะคนขับปรับไฟฟ้ามีหน่วยความจำ ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าระบบเสียงพรีเมียม JBL และจอแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า ในด้านเทคโนโลยีอัจฉริยะรถมาพร้อมระบบกุญแจ smart key พร้อมปุ่มสตาร์ทและสามารถอัปเกรดเป็นระบบ digital key ที่ใช้สมาร์ทโฟนปลดล็อกและสตาร์ทรถได้ รวมถึงระบบกล้อง multi-terrain monitor ที่แสดงภาพรอบคันจากหลายมุมมอง เพื่อช่วยมองเห็นสิ่งกีดขวางขณะลุยทางวิบาก ระบบความปลอดภัยเป็นจุดเด่นเช่นกัน โดยทุกรุ่นติดตั้ง Toyota Safety Sense 3.0 เป็นมาตรฐาน ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมช่วยรักษาเลน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้า และตรวจจับคนเดินเท้าจักรยาน ระบบตรวจจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง สำหรับรุ่นย่อย โตโยต้าสหรัฐอเมริกาเปิดตัว 2 เกรดหลักได้แก่ 1958 และ Land Cruiser โดยสามารถเพิ่มแพ็กเกจพรีเมียมเพื่ออัปเกรดได้ รุ่น 1958 เริ่มต้นราว 57,200 ดอลลาร์อเมริกา ส่วนรุ่น Land Cruiser เริ่มต้นที่ประมาณ 63,275 ดอลลาร์อเมริกา สีตัวถังมีให้เลือก 7 แบบเช่น Ice Cap Windshield Pearl Underground Black Meteor Shower Trail Dust และ Heritage Blue ซึ่งสองสีหลังมาพร้อมหลังคาสองโทน แม้ว่ารถรุ่นนี้จะมีเพียง 5 ที่นั่งในบางตลาดแต่ยังคงมีพื้นที่เก็บสัมภาระมากถึงประมาณ 46.2 ลูกบาศก์ฟุต ซึ่งถือว่ากว้างขวางพอสมควรเมื่อเทียบกับรถ SUV ขนาดกลางอย่างไรก็ตามบางผู้ใช้ที่คุ้นชินกับเครื่องยนต์ใหญ่แบบ V6 หรือ V8 อาจรู้สึกขาดหายไปเนื่องจากรุ่นใหม่นี้หันมาใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ 2.4 ลิตร ซึ่งแม้จะประหยัดและแรงบิดสูง แต่เสียงเครื่องและบุคลิกอาจต่างจากรุ่นก่อน ในบริบทของประเทศอย่างปากีสถานรุ่นนี้อาจมีรายละเอียดต่างจากตลาดอเมริกา ทั้งเรื่องภาษีนำเข้าระบบขับซ้ายขวาการบริการและอะไหล่รวมถึงการรองรับระบบออฟโรดขั้นสูงอย่าง Diff Lock หรือ SDM ผู้ที่สนใจควรตรวจสอบกับตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ โดยสรุป โตโยต้า แลนด์ครุยเซอร์ ปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์ดั้งเดิมกับพลังแห่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ ระบบไฮบริดที่ทรงพลังและประหยัด ฟีเจอร์ออฟโรดขั้นสูงและความสะดวกสบายระดับหรูมันยังคงรักษาจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยและความทนทานของแลนด์ครุยเซอร์ดั้งเดิม แต่ปรับให้เข้ากับความต้องการของผู้ใช้ยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความประหยัด ความเชื่อมต่อและความหรูหราในรถคันเดียวสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถ SUV ที่สามารถลุยทุกเส้นทางและขับขี่ได้อย่างมั่นใจในชีวิตประจำวัน รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดในปี 2026